ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาติดตามแม่สมพรกับปู่ต่อเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เผื่อมีช็อตเด็ดเด็ดเนาะค่ะเนาะ
อ๋อมันทันแห้งว่าไรหรอ
ปู
ได้งอกงอกงักงักกันนี่
ปูคือเหลี่ยมมงมงแท้
หลังแหวนเห็นว่าอีนั่งสองข้อมือเนี่ยคือหลังแหวน
พอ
เออเพียงกันอีนางสมพรถือกหลังแหวน
เอ้ ยให้ถึกในเด้อพอ
เห็นว่า
ปู
หลังแหวนน่ะ
ปกติว่าไทยเลยนี่นั่งสองข้อว่าสิคือหลังแหวน
เออ
เห็นว่าอ้ายว่าคักมาก
เอาไปใส่หมูใส่ขวดมันจะปูเอ้ย
พอ ถวายอันนี้ก่อนเดี๋ยวคนจะได้ขนลงไปนี่พอฟังเนี่ย
ใช้อันไหนถวายนิมนต์แล้วก็ใช้ตัวอาจารย์สิถวาย
เนี่ยเนี่ย นิมนต์นิมนต์
เอาขันนิมนต์นิมนต์อันนี้ร่วมถวายมาลูกเนาะ
นี่เนี่ยพอนั่นแหละเบิดเลยนั่นแหละเบิดเลยพอน่ะ
ใช้อันนี้บอก เอาแหวนไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ นั่นแหละที่เป็น
เออเครื่องใช้ในครัวเรือน
ค่ะเครื่องใช้
อืม
พอนี่เด้อละต้นต้นไอ้นี่น้อยๆเด้อสมพรน้อยๆเดี๋ยวที่หน้าพ่อค่อยเอาใหญ่ๆเด้ออันนี้ของ
เออเอาเอาเอา
FC สมพรนี่สมพรบ่มีดอกสมพรใส่ไปร้อยเดียวบ่มีเงินพอ
เออปัจจุปัจจัยร่วมเพิ่งปัจจุปัจจัย
จ้า F
เออ เครื่องไทยเครื่องถอยอาหารการกินเอามาเอามาพอสิจับหาอืม
FC บอก พอ จ้า FC บอกว่าเฮ็ดต้นน้อยๆก็เฮ็ดไปเถอะว่าซั่นว่า
สาธุเด้อพอ
เออเอาเอาหายไม่ถูกไม่
เอา
ค่ะ
ราบไม่ถูกไม่หมานนะลูกว่า
สาธุ
สาธุ
ให้อายุวัฒนะ
สาธุสาธุ
สา
สุขังภาระ
ครับ
สาธุสาธ
จ้า
ให้ร่ำร่ำรวยรวยให้ถูกหวยทุกคนหวยถึงมา
ุ อนุโมทนาสาธุนำปู่
สา
สา
ธุพอ
ธุ
เออ
หางไม่ดีได้ให้หางไม่ดีได้เอาไงล่ะ
จ้าพอ พอลูกขออนุญาตหัดขนอันนี้ก่อนเด้อ
เออเอาขนไป
จ้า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 ขนขนลงก่อนขอถวาย
นิดหน่อย
ขนลงทักกัน
พอแล้ว
ยังว่าไป
จะว่าขนพอลงเด้อ
เออ
ขนจะของลงกับพ่อละ
จ้าจ้าพอ อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ยิ้มไปช่วยคน
อืม
พอมันไปบังเฮ็ดหยังละภูเขาพอนั่นน่ะ
ผู้ใดไปวางแต่ของก็วางแต่ของ
เส้นผมบังคือเขาแล้วลูกว่าสันว่าโอ้ย
ร้านตัว เช่นผมวางภูเขา แค่ไหนน้อยนังบอก
ก็พ่อให้ตรงๆแล้วเก้าเก้าสิบหาแล้วไปบังภูเขาเฮ็ดหยังโอ้
กับเก้าทิพหากระยับกาฟ้าเราขาเดียว
โอ
อืม้คักปานนั้นแม่นบ่
ย
กาว่ามันได้เก้าทิพทีวะวะชัดใจไหม
เออ
เออ
โอ้ย ยังยังบ่เศร้าคิดเลยพอเอ้ยนอนบ่ได้ต้องมาหาพอก่อนล่ะนี่
ไปได้สิฝันอยู่
ได้คักได้ไงวะไอ้นั่นสองพ่อเนาะ
ได้หยังได้ลอตเตอรี่ที่มาโชว์พอหาใบซ้ำนั่นล่ะ
ถ้าได้เราได้คักได้ไงเนาะ
ได้ซ้ำนั่นล่ะพอ
ได้คักหลายแต่บ่ถือ
โอ้ยมันนึกว่าได้เลยเด้พอ
ได้คักหลายพอเก้าสิบหาได้แต่สิบหากับถือหา
โอ้
เก้าเก้าที่ที่น่ะว่ะพ่อ
เออ ได้เท่านั้นแหละพอ
ได้แต่ตัวมันบ่ออกนะว่ะพ่อตัวมันออกคักหลายได้บ่ได้
พอ แมวเคลียร์เคลียร์เมื่อวานแม่นบ่ล่ะพอ
แม่ว่าได้ขายอีกว่ะ
โอ้ย บักสีดำบ่แม่นบักสีหมอกพอดอกบักสีดำอยู่บ้านเฒ่าแก่พุ่นน่ะเมื่อวานบ่มีแนวเฮ็ดมันกุ้มหลาย เลยเลยเลยไปม้วนเลขให้บักสี บักสีดำมันเคลียร์มันแม่นบ่
เออ
บักสีดำ
เหมือนแนวเฮ็ดหลายหาให้แมวเฮ็ดว่ะไปหาให้แมวควรว่ะ
เออแมวควร
เออ
เออเหมือนแนวเฮ็ดก็ไปให้อีหยังเก่าได้
เออ
ให้ให้นก
บักสีดำบักสีดำ
เว้ยแล้วก็ให้นกไปกิ๊กตรงนั้นกิ๊กตรงนี้
เออ
มาแม่ตัวไหนเนาะเหมือนแนวเฮ็ดเนาะเหมือนเวียกหลาย
มันเบิด มันมันบ่มีแนวสิเฮ็ดพอมันมัน มันมีความสุขคัก
คักนะเออว่าจะให้แม่ว่าจะให้หมาคาบอันนั้นคาบอันนี้เนาะว่าดูนะเอาไก่ว่างไว้ให้หมาคาบว่ะเออไก่มาถือยาจักโตว่าถือยา
มันทุกข์ โอ้
ให้หมามากินเมื่อโต
พอมันขาดตัวใด
ขี่ได้ก็หมาว่าคักว่าไงเอาไก่ว่างไว้
เออ
มาถือยาจักโตถามว่าเนื้อถือว่าจักหมารอกินไก่
หมารอกินไก่
มาเป็นจังไงเออกูจะเอาไก่ว่างมาถามเบิ่งเด้อถือกูเอาไก่ว่างไว้เก้าตัวว่าจัก
อืม
หมาหมามันไม่จักตัวถามเบิ่งมันถึงมากี่นะจ๊ะเพราะนี่หมาฟาดเรียกเพราะเหลือจัก
หมา หมาพาดเรียบ
ฟาดเรียกตัวว่าจ้องไว้ว่าได้ตัวเดียวกับว่าจ้องว่าสิจ้องไว้แค่นั้นน้ำคนชั่วก็หมาว่าคักว่าไงเอาไก่ว่างไว้มาจะเหลือเหรอ
มันไม่เหลือแต่พอ
มาถือเหลือจังไงไก่กับว่าเหลือเหลือแต่หมา
ไก่กับว่าเหลือเหลือแต่หมา
มันก็เหลือแต่หมามันอีมันก็นอนให้เบิ่งก่อนทอกไข่อังรังแองรัง
อืม
มันจะเหลือเหลือไก่หมากินหมด
ถ่ายรูปงามๆนำแม่หลวง
มันจะเหลือเหลือไก่พี่น้องเอ้ย
ไก่ ไก่เก้าตัว
เอ้า
ไก่เก้าตัว
ไก่เก้าโตหมาสามโต
เก้าสาม
หมาสามโต
ไก่โตมาสาม
มันก็กินไก่หมดทั้งเก่ากินไก่หมดอย่างสามโตไก่เก้าโตนั่นคือหมาสามโตเพราะอะไร
สู้ได้ยังไงพอมันตายแล้วไก่
แต่ว่าว่าอันนั้นว่ามันเรียบมันฟาดเรียบ
มันฟาดเรียบเลย
หมาสามโตฟาดเรียบนอนไอ้พุ่งสบายสบายเวอร์ว่าค่ะเอามาอีกแล้วเด้อสมพรว่าค่ะ
เอามาอีกแน่เด้อว่าติ
เออหมามันบอกคักไหมเอาไก่มากินอีกแล้วเด้อว่าค่ะเอามาหลายวันได้กะว่าพ่อเราหมามันกินว่าอีว่าแต่ไปรู้จักว่า ขนาดไก่เก้าโตหมาขาคิดเบิ่งคักคักมันยังกินมาว่าอยากจักตไก่ว่าอยากจัก
โอ้มันคักกว่าเก้าหายตัวนี้พออัน
แล้วแต่หมาอย่างว่าแล้วแต่หมาถาม
แต่เก้าหาง่ายๆค่าน้ำมันยังบ่มีปัญญาพอเอ้ย
อ้าวมันง่ายโพดว่า
มันง่ายโพด
เออมันบอกเก้าหามันง่ายโพดวันนี้ต้องให้มันตีเอามันจะสิเข้าใจ
เอ อ ดีอะ
ว่าว่าว่าเกิดว่าว่าให้ไปเก้าทิพหาเอาว่าอะไร
อืม
วันนี้ให้ไปใกล้ก็ให้เป็นหมาว่าเอาตีร่างว่ามักตีเลย
อืม
อืมน้ำให้ไปตูว่าเอาตีเอาวันนอนตีกองก้นตีเอาวันว่าคำตอบจะออกมาอย่างไร ไก่เก้าตัวหมาสามตัวเอาเรียงไว้หมาจะกินไก่ไหมว่าท่านว่าถ้าเพชรถูกหมานะ
หมาจะกินไก่ไหม
มันก็กินฉันก็มันก็หมดฉันตัวเก้าตัวเรียบร้อยเลย
อืม
คำว่าเรียบร้อยคือหมด
อืม
หมดไม่จักโตว่าว่าไม่จักหึ
ศูนย์ตัว
มันก็จะเป็นชุดนั่นตัว
ศูนย์ตัว
หมายว่าไม่จักโต
นาคน้อยบอกศูนย์ตัวว่าซั่น
ข้าว่าเหลือตัวหนึ่งพ่อก็ถือว่าเหลือตัวหนึ่งมันว่าเหลือจักตัวนะ
ว่าเหลือจักตัว
เหลือแต่หมาเด้อปู่
เหลือแต่หมาถาม
สามตัวสามตัวนะปู่
เราแล้วแต่ถือว่าเอาแล้วแต่ถือคิดเอา
เหลือแต่หมา
เออแล้วแต่หมาพาไปมาคนมันคิดว่าได้ว่าทำว่าได้
หมาเขาตีหยังเหรอพ่อหมา
หมาเขาก็ตีหมาน่ะเขาก็ตีเป็นพระ
หมาเขาตีเก้าตัว
โอ้ย
เอาตีไปอันนี้ก็ได้
หมาตีเก่าว่าซั่นวะ
แต่ห้องพิษกับว่าห้างแล้วมันตีเป็นเก้าเออว่า
หมาไม่สี่ขาเด้อพอ
แล้วถ้าตีตีกันยังมาตีตีไป
อืม
ตีเอาตัวเก้านี่แล้ว
แล้วถ้าถือว่าต้อง
ตีเก้าตีหยังตีเก้าซี่คือเก่าติ
โอ้ยพอปึกเด้พอ พอลูกบ่ได้เรียนหนังสือเด้
นางว่าปื้อต่อไปอืม
ปึกเด้บ่ปึกดอก เอาน้ำอีพอนี่ล่ะ
ทักแน่เนาะมาตังว่ากวางว่าไก่มา
พอ
โอ้ย
ตังว่ากวางว่า
กะกลับไปมืดตึ๊บอีกละพ่อเอ้ย
เอาอีกแล้วอีนั่งของพ่อแม่
กลับไปมืดตึ๊บอีกละพ่อเฮ็ดจังไดสินอนได้พ่อ
นอนว่าไรกับนางเอาเมื่อคืนอะไรคิดว่าอยากนอนกับลมมึงแล้ว
เฮ็ดจังไดสินอนได้ รับเลยติพ่อ
นางเดินจงกรมเมื่อคืนเลย
หมาหมาน้ำเก่าก็สิมันเก้าสามสามเก้าตัวหมาสามตัว
เออนักวิชาการ
นักวิชาการ
ตีคักนะ
โอ้ยแต่ห้องก็ห้องเก้าสี่เนาะแทนที่สิว่าเก้าห้าเนาะนกแกนแว่นก็ได้ นกแกนแว่น
มันเป็นจังท่าไหนอีนางนกแต่ว่ามาถือนางนกแก้วว่าอะไรหรอก
แกกแกกห้องห่วงเขากระแจเหลือง
อืม
นะ
ใส่นกแก้ว นกแก้วไปใส่
ไอ้นางนกแก้วเราว่าจังถือแล้วว่า
ครับผม
พังพอถือว่าให้พังมึงมาเลยออกมาว่านกแก้วกับนกแก้วปากเป็นที่นกแก้วปากปลาแดงนั่นแหละ
อืม
ได้บ่เรียกออกแล้วได้บ่ถามเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านได้ตอบว่าบ่ได้ดอกท้องน้ำหนาว่า นกแก้วว่าท้องน้ำหนาท้องน้ำหนาท้องน้ำหนาเออท้องน้ำหนาป้าที่ท้อว่าท่านเจ้าของว่ากูจะขามึงเดี๋ยวนี้ล่ะแล้วกูว่าถือเกกับเขาแท่งแล้วมึงจะมาเห็นอะไรกูสวนได้นกแก้วตรงนี้ถึงเก้าถึงเก้าว่าท่านเขาขา
อืม
เอานกแก้วกับยานตายหรือว่าได้แล้วถึงเก้าถึงเก้าขามันบอกกูขามึงมึงนี่แหละว่าท่านยักว่าขาว่าท่าน หอว่าที่สิบหกจับข้องจับขาว่าท่านนกแก้วกับนังว่าอือทายฮอดวันที่สิบหกว่านกแก้วตัวนั้นสิถือขาบ่พิจารณาด่วนอีนั่นเขาพัง
พิจารณาบ่พิจารณาล่ะใส่แม่มันตึมโลดล่ะพอ
นะ คักแม่ว่าว่า
ใส่ตื้มไปเลยล่ะพอแต่ว่าแต่ศูนย์สิอยู่หน้าหรืออยู่หลังส่ำนั้นล่ะ
เอาแล้วแต่พิจารณาอืม
ศูนย์
พิจารณาด่วน
ศูนย์เก้าว่าติ
อืม
ซักหัวอีกบ่ล่ะพอ
ว่าเป็นหยังว่าจังว่าศูนย์เก้า
พอ
ทุเก้า
มันซักหัวอีกบ่
ทุเก้าแล้วแต่สิคิดเอาอืม
มันบ่ลักทีมันนกเนาะพอมันเกาะมันก็จิจังแรงมาจังซี่เนี่ยบ่
จากว่าสิเป็นไปแม่ไหวกับยังว่านกเนาะ
อืม
นกปากอะไร
อ้าวนกกับนกปากประแดกอีกละ
นกปากแดงเนาะ อืมคันว่าปากปากแดงมันถือว่ารู้
ศูนย์เก้าสาม
อืมว่าไปว่า.